เห็นเขามีให้ดูตอนเขาหานะ ไม่ใช่ไปกล่าวหาว่าเขาขายม้าตอนเขามี ไอ้สัตว์ มึงดู มึงดู เขาทำงานกันตั้งแต่เช้า ยันมืดค่ำดึกดื่น ในขณะที่พวกมึงกำลังนอนหลับฝันดี ไอ้สัตว์ เก็บปากไว้แดกน้ำพริกเถอะ อย่าหรูหรา